กราบสวัสดีครับ เป๋นผักไม้ไส้เครือ เป๋นหนงเป๋นหน่อกั๋นยังกั๋นน้อ วันนี้ครับผม ขออนุญาตเขียงลั่นสักวันก่อนเต๊อะครับ ยิ่งหน้าฝนครับผม ผักไม้ไส้เครือออกหลายครับ เก๊าไม้ เก๊าผัก เก๊าหน่อก็มีครับ แต่ผมแปลกอย่างนึ่งครับ ตี้บ่มีเก๊านึ่ง เก๊าจิ๊นครับ เปิ้นยังบ่แป๋งมาครับ ถ้าแป๋งมาผมจะซื้อมาปลูกนักๆ แล้วครับ เก๊าจิ๊นนี่ คือว่าแจ้งมาหรือว่าใค่อยากยามใดก็เด็ดมาลาบเลยครับผม เก๊าจิ๊นนี่นะ มาผ่อฝีมือคุณแม่กานดา <laughs> โซะลาบก่อนนะครับผม อันนี้ใส่น้ำเพี้ย ใส่พริก ใส่หยังลงไปหมดนะครับ บ่ใจ้น้ำพริกลาบครับ สูตรดั้งเดิมครับ ใจ๊พริกป่นครับ ตำหอม ตำมะแขว่นเข้าใส่หยังนะครับผม อันนี้เอาผสมกับน้ำเพี้ยครับ แล้วบ่หยังฮู้ลักหะลงไปตะกี้นี่ใส่หลายหยัง แล้วก็คน คน คน คนครับ หมอกน้ำพริกหยังได้ตี้นะครับผม ก็เอาจิ๊นตี้เฮาลาบไว้ครับ บังลงไปเลย คุณกานดา ฝีมือโซะลาบตึงเนียนแน่ครับ <laughs> สงสัยเป๋นมืออิเล็กโทรนเก่าก้านี่ นี่ครับ ค่อยๆ หะลงไปครับผม โซะกับหม้อนี่เลยครับผม โซะจิ๋ม โซะจิ๋มครับ คนหมอกได้ตี้แล้วก็จิ๋มก่อนครับ จ๋างอันใดใส่นั่นครับผม ถ้าเป๋นขมเดี๋ยวก็ใส่มะลุนเรียบร้อยแล้วครับ เอาผักใส่ลงไปก่อนครับผม ใส่ผักลงไปก็คนหมอกได้ตี้นะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เมนูวันนี้ครับ ลาบจิ๊นครับผม อันนี้ก็ลาบป๋าครับผม วันนี้จัดสองเมนูเลยครับ อันนี้ได้ป๋าบอกมาครับ ฝนตกก้า เปิ้นไปตั้งจ๋ำนะครับผม แล้วเปิ้นเอามาขายหื้ออุ้ยแหมกำครับ อุ้ยว่า 40 บาทได้ยังหลายหนานนี่นี่ <laughs> ก็ได้หลายอย่างเปิ้นว่าแต๊ครับ 40 บาทนะ ก็ถามว่าได้กี่ถุงอุ้ย อุ้ยว่าได้เป๋นถุงปุ้นนี่ เอามาลาบก็ได้เป๋นเขียงเลยนะครับ อันนี้ลาบป๋านะครับผม ลาบป๋าบอกนะครับ ลาบตึงหนังตึงก้างเลยครับ ตุ๊บๆ แหลวๆ เลยครับผม เอาละครับ มาผ่อแม่ผมโซะลาบป๋าเหมือนเดิมครับ เชฟคุณกานดากระทะหลุนะครับผม เหมือนเดิมครับผม สูตรนี่บ่มีน้ำพริกลาบครับ มีพริกป่นนะครับผม ตำหอม ตำมะแขว่น ใส่เกลือหยังลงไป ก๋นเลยกำนี้ครับ อันนี้เฮาก๋นก็เติมน้ำอ่อมลงไปนะครับ น้ำอ่อมตี้เฮาต้มไว้ตะกี้เนาะ น้ำอ่อมต้มหัวป๋าครับผม ก็ค่อยๆ ก๋น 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 ก๋นเข้าไปครับ แปลกครับ จิ๊นป๋ามีน้อยเดียวนะครับ แต่ยิ่งก๋นก็ยิ่งปุ๊ครับผม อันนี้คือมะแขว่นนะครับ ใส่มะแขว่นลงไปก่อน นี่เรียบร้อยแล้วครับผม ลาบป๋าบอก ป๊าดโธ่ เหนียวแน่ครับ อย่างคือเลยวันนี้ ส่วนเชฟหนานวิทย์จ๋างอย่างเดียวครับผม นี่ครับ เอาเน็กไทมาหักเกิ่งแล้วก็ปิ้งเลยครับผม เอามาจี่เน็กไทก่อนครับ คือมะลิ้นไหม้นี่เองครับผม ปิ้นไปปิ้นมา ปิ้นกับถ่านมันจึงหอมครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ลาบป๋าครับผม แต่อันนี้ก็คือลาบจิ๊นครับ จัดไปสองเมนูเลยครับผม
ข้าวฮ้อนก่อลุงรัต ข้าวฮ้อน อ้าว หมดเลย
จะหมดรอบนี่ ข้าวฮ้อนนี่
โอ้ โอ้ สองมือเลยกะ
เออ
อ๋อ
ล้วนนี่ผมว่า
มันกิ๋นยำครับ